ยายจะเบิ่งต้นพริกไทยงามบ่บ่แม่นต้นพูเด้ยายต้นพริกไทยยาเฒ่าเอาให้ข่อย ปีหนึ่งก็เด้ยายมันคือบ่ออกหน่วยเฮ็ดจั่งใดเกาะมันก็งามอยู่เด้มันใกล้น้ำอันนี้ต้นทุเรียนยายต้นทุเรียนแบบพอเม็ดโอ้ยโอ้ยเอาให้รถบ้านเครื่องเสียงเอาให้ยายเขาสิมาปลูกกล้วยหนอนกล้วยนวลโอ้ย
ต้นพริก
กล้วยนวลยาย
ต้นพริกฐานต้นเทียนน่ะ
อืมนี่ต้นบักพริกน้อยเขาวางไว้สิแหละอันเม็ดใดมันสิเกิดมันก็เกิดหน่วยใดสิบ่เกิดมันก็บ่เกิดยายอืมเจ้าเบิ่งอันต้นม้อนยายหักงามาจากบ้านจวบบ้านที่มีเครื่องเสียงเบิ่งติดหน่วยเหรอจะเห็นบ่เสียงข่อยจังหน่อยได้ยายไม้ข่อยอันนั้นสายชาร์จมันขาด นี่ เห็นบ่ติดหน่วยเหรอแบบว่ามันนั่นเอาอันหักมาแล้วเสียบใส่ดินยายเกิดอยู่ ที่แรกวันสิบ่เกิดนี่เป็นหน่วยแล้วใกล้ได้กินหน่วยแล้วเด้นี่นี่จะเบิ่งโชคดีจะเห็นบ่เห็นโชคดีบ่นั่นน่ะขึ้นต้นลำไยไปแล้วมีแต่ยายบักม่วงข่อยบักม่วงจักรพรรดิบักม่วงสีแดงน่ะแม่ยายนี่ ได้กินอันสองปีแล้วยายบักม่วงเนี่ยอันนี้ปีที่สามยายได้กินแบบปีละห้าหกหน่วยนี่มะม่วงจักรพรรดิยายเป็นหน่วยสีแดงๆน่ะแม่บูมาต้นอะโวคาโดใหญ่ก่อนนั่นแหล้วโอ้แต่มะฮุ่งข่อยคือตายดูยายน้ำก็บ่ได้มันยากแต่ก็แปลงผัก <laughs> ตายแล้วยายเป็นหน่วยอย่างดีลอกกินบักฮุ่งเตี้ยก็ได้บักฮุ่งเตี้ยอยู่ข้างอันต้นอันนี้แม่ยายต้นอันบักเงาะหน้าบ้านบูมามันอยากได้สายยางมาใส่อะโวคาโดนี่ <laughs> จะจะตัดตึงตวงตัดตึงตวงตัดตึงตวง <laughs> อะตัดตึงตวงไปแล้วยายอยากมาใส่อะโวคาโดพุ่นน่ะนี่มันติดดอกยายเห็นบ่ใหญ่กว่าเก่าแต่ว่าเพี้ยก็ลงคือกันยายนี่ นี่พอตะเคียเพี้ยกินปั๊บมันสิแบบเป็นแผลเลยแม่ยายเอามือหูดออกกัน แก้ปัญหาจังได๋ข่อยบ่รู้คือกันเพราะมันเป็นโรคที่มันมักอันมากับต้นอะโวคาโดยายเป็นเขาเอิ้นเพลี้ยขาวเพลี้ยหยังจักอย่างนั่นแหละนี่ต้นไม้เฮาก็สิประมาณนี้แหละยายบ่ค่อยได้ใส่น้ำจักเที่ยแต่ผักนั่นปลูกผักยายไป <laughs> ไปแต่ผักจากข้างหลังก็บ่งามดอกยายมันบ่ค่อยถึกน้ำถึกหยังปานใดก็ซ้ำเห็นนี่แหละก็สิประมาณนี้แหละยายดังไฟหนึ่งเขาอยู่เลยย่างเลาะเบิ่งต้นไม้ซั่นเด้อืมบ่พอได้กินดอกน้ำบ่ถึงยายจะก็เบิ่งให้แห้งลงแห้งแล้งไปไปเบิ่งไฟหม้อข้าวกันยายพาเบิ่งอันต้นนั้นอะโวคาโดก็พาเป็นเวลาเพาะนี่แหละโยนไปเลยยายเพาะเม็ดกล้วยนวลก็สิประมาณนี้แหละยายเบิ่งไฟหม้อข้าวเห็นบ่ไฟหม้อข้าวลุกหอมๆนี่